ราศีพฤษภที่มีครอบครัวแล้วระวังเรื่องแบบกระทบกระทั่งกันนะเรื่องลิ้นกับฟันนะคนโสดให้ดูดีๆชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะจะพยากรณ์เกี่ยวกับความรักนะคะโดยใช้ไพ่ป๊อกแล้วก็ตอนสรุปจะใช้ไพ่เศียรร้อยแปดเปิดให้สามใบนะคะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่สมทบก่อนนะ วันนี้อธิษฐานเรื่องให้เรียบร้อยแล้วชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะนะเอ่อดาวอังคารเนี่ยจรอยู่ในภพสหัสชาได้ตำแหน่งเป็นนิจนะคะ นะถ้าดูจากดวงดาวความรักตรงเนี้ยก็ยังพอไปได้ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ แต่ก็ยังไปได้อยู่นะเดี๋ยวเราดูในส่วนของความคิดความนึกคิด นะเอ่อนี่ความรักความสัมพันธ์นะเอ่อ ในไพ่นี้ขึ้นว่าในความคิดของคุณอะ เหมือนกับว่าคุณรักใครสักคนหนึ่งรักมากเลย รักมากโหยหามากถ้าอยากเป็นแฟนแล้วไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันเนี่ยคือคิดถึงเขาทุกวันเลยแบบเนี้ย จะเป็นลักษณะแบบนี้แม้กระทั่ง อยู่ด้วยกันก็ยังคิดถึงกันก็ยังอยากมองหน้ากันอยู่นะประมาณอย่างเงี้ยก็คือคือใจติดอยู่กับตัวเลยนะอย่างอย่างแรงเลยนะอืมนะความรักความสัมพันธ์ก็ บางทีอาจจะได้มีการเดินทางเดินทางแบบเอ่อเดินทางไปท่องเที่ยวไปอะไรกันนะเหมือนไปสวีทสวีทกันเวลาพักผ่อนนะ นะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบไปพักผ่อนกันก็เป็นได้แต่ถ้าไปตอนนี้ก็คือระวังโควิดนิดนึงนะคะ นะระวังโรคระบาดนิดนึง อืม นะคะ เอ่อ แล้วก็ให้ทุกคนนะคะในคนที่มีครอบครัวแล้วเอ่อกับคนที่มีแฟนเนี่ยให้ระวังเรื่องแบบกระทบกระทั่งกันนะเรื่องลิ้นกับฟันนั่นแหละเรื่องมีปากเสียงกันนิดนิดหน่อยหน่อยอะคือให้ระวังนะ อืม บางอย่างเราไม่เข้าใจเขาเขาไม่เข้าใจเรานะมันเป็นอย่างนี้นะเพราะว่ามือตรงเนี้ยก็คือเลขสามกับเลขสี่จะไม่ถูกกันอยู่แล้วล่ะมีปัญหาอยู่แล้วนะคะระวังนะคะอาจจะมีปัญหากันส่วนหนึ่งคือในเรื่องของความคิด ที่ไม่ลงรอยกันแล้วก็มีคำพูดตามมาด้วย นะแต่ก็ยังคงต้องไปไหนมาไหนพึ่งพาอาศัยกันอยู่ดี นะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ระวัง ให้ระวังเรื่องคำพูดนะ อย่าโมโหอย่าเกรี้ยวกราดเยอะ อ่า ถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็อย่าวีนเยอะ ถ้าเกิดว่าวีนแล้วเอ่อคือ ยังไงอ่ะขี้โมโหวีนชักสีหน้าเนี่ยผู้ชายไม่ชอบนะ ระวังนะคะนะจะมีปัญหาในเรื่องการเวียนวีนเวียงเวียงนิดนึง ถ้าเบาได้ก็เบานะ อ่าอันนี้ในส่วนของเท้านะคะนะดูว่ามีทั้งคนหนุ่มกับคนสูงอายุนะเกิดขึ้น นะคะถ้าเป็นคนโสดนะคนโสดมีเกณฑ์คนที่จะเข้ามาแอบเมงเมียงมองมองนะ นะ แต่ถ้าเขาเป็นผู้ใหญ่คนนี้ ถ้าเขาเป็นผู้ใหญ่คนนี้เป็นคิงข้าวหลามตัดก็ให้ระวังไว้หน่อยนะบางทีเขาอาจจะมาแบบว่า ชมชมเล่นๆแล้วก็ไปอ่ะเขาไม่ได้จริงจัง เออเขาอาจจะเห็นคุณเป็นของเล่นก็ได้นะ เนี่ยไม่จริงจังเท่าไหร่แต่ก็ลองคุยดูลองจีบดูซิขำๆ แบบเนี้ยเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้คือให้ระวังนะคะ อ่า นะ เอ่อแล้วก็ก็จะมีคนเข้ามานะเป็นเป็นผู้ชายผิวเอ่อผิวดำนะออกออกคล้ำๆแล้วก็ผิวสองสีผิวสีแทนนะ อ่าเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเข้ามาสำหรับคนโสดนะคะ อ่าส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ไพ่ก็คือขึ้นมาว่าไปได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ อืม ก็ความรักยังไปได้สวยอยู่แค่มีปัญหาบ้างนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะคะในในเดือนมิถุนายนนี้ก็ไม่เกิดเรื่องอะไรมากมายนะแต่ว่าไพ่ทางด้านขวาเนี่ยขึ้นมาสำหรับคนที่มีครอบครัวนะคะ คุณผู้ชายก็ให้ระวังคำพูดนะพอขึ้นอันนี้เลยนะคะเลขแปดข้าวหลามตัดนะแล้วก็สามโพธิ์ดำอีกอ่า เอ่อคุณผู้ชายนะ เอ่อถ้าให้ของผู้หญิงไปแล้วเนี่ยอย่าเสียดายนะคะ นะถ้าให้ของมีค่าของอะไรของเขาไปแล้วเนี่ยอย่าเสียดายอย่าไปเรียกร้องคืนหรือเอ่อ คือของที่เคยให้ไปเนี่ย มันเป็นการให้ด้วยความเสน่หาน่ะ นะ อย่าคิดเอาคืนหรืออย่าไปทวงโดยที่ใช้คำพูดแบบว่าที่ไม่โอเคนะคะมันจะเกิดปัญหานะมันจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะคะ เออนะ ถ้าให้แล้วให้เลย นะคุณผู้หญิงได้ไปก็เก็บรักษาให้ดีๆนะ เพราะบางทีคนที่เขาให้ไป แล้วเราเก็บรักษาไม่ดีแล้วคนที่ผู้เป็นผู้ให้เขาไม่เห็นบางทีเขาก็เสียใจไงนะมันก็เกิดด้วยได้หลายประเด็นด้วยคำพูดออกมาแบบนี้ นะคะเพราะฉะนั้นก็ถ้าได้มาแล้วเก็บรักษาให้ดีถ้าคุณผู้ชายโกรธก็อย่าไปเอาคืนทวงบุญคุณกันก็ไม่ดีนะคะนะมันมันอยู่ด้วยกันถ้าคบกันอยู่ด้วยกันแล้วให้แล้วไปทวงบุญคุณอย่างเงี้ยแบบฉันให้เงินเธอเท่านี้เท่านี้พอถึงเวลาปุ๊บไปทวงบุญคุณว่าถ้าไม่มีฉันเธออยู่ไม่ได้ อย่างเงี้ย ชอบพูดลักษณะแบบนี้บางทีมีนะคะ คู่จริงๆที่มีแบบนี้มีเยอะมากเลยนะทวงบุญคุณกันผลสุดท้าย คนที่เก็บอะคือบางทีคนที่โดนกระทำคนที่โดนพูดเนี้ยฟังทุกวันทุกวันสักวันมันก็ระเบิดนะ แล้วมันก็จะทำให้ครอบครัวเราอยู่ไม่ยืน นะคะ อันนี้ก็คือเห็นที่จากไพ่นะก็เลยบอก อ่าอย่าหาว่าอาจารย์บ่นอาจารย์พูดมากนะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นแบบนั้นก็อยากจะให้ อยากจะให้รู้ แต่ถ้าเกิดบ้านไหนเกิดสถานการณ์แบบนี้อยู่เออจะได้ไปแก้ไขถูกนะ อ่ะ อันนี้นะ เปิดให้อีกเก้าใบ เนี่ยเห็นไหมขึ้นมาอีกแล้ว เออ คนโสดให้ระวังเลยนะ คนโสดให้ระวังนะ ผู้ชายคนนี้เหมือนแบบว่ามาเข้าทีเล่นทีจริงอะ่ะ คนที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะหมายถึงเพื่อนร่วมงานที่มีอายุมากกว่าก็ได้ นะ หรือว่าเอ่อเป็นหัวหน้างานที่อายุมาก อันเนี้ยเอ่อคิงข้าวหลามตัดนี่ก็เหมือนกับว่าคนที่มีคุณวุฒิวัยวุฒิน่ะเนี่ยเห็นไหมรับไหว้เลยเหมือนรับไหว้เห็นไหมมีมืออย่างนี้ นะ เหมือนเขาเป็นผู้ใหญ่อ่ะบางทีเอ่อเขาอาจจะเห็นว่าเราเก่งอะไรอยากจะเข้ามาใกล้ชิด ใกล้เราต่างๆนานาบางทีก็อาจจะมีหวานเสน่ห์หวานแหบ้างอ่ะนิดหน่อยอ่ะแต่ว่าพอถึงจะเอาจริงก็ไม่อ่ะไม่ชัดเจนแล้วก็ไป นะหลอกให้อยากแล้วก็จากไปนะอะไรประมาณอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีคนนี้เข้ามาเนี่ย เขามาแค่เล่นๆไม่ต้องไปคิดอะไรกับเขาเลยเนี่ยผู้ชายเป็นที่เป็นลักษณะแบบนี้ที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยผิวขาวเนี่ยถ้าในไพ่นี่เขาตีความหมายว่าเป็นคนที่สูงนิดนึงนะเป็นคนที่สูงแล้วก็ดูดีดูภูมิฐานนิดนึงนะคะแต่ว่าเลขห้าดอกจิกมันหมายถึงว่าความคิดเขาว่ามันสายดำๆอ่ะคิดไม่ค่อยดีอ่ะ อืมสาย dark หน่อย นะคิดไม่ค่อยดีคิดอกุศลนิดนึงเพราะฉะนั้นน่ะมันขึ้นมาอย่างเงี้ยอย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะ อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งกับเขาอ่าแต่ถ้าเกิดเป็นมีคนเข้ามาเนี่ย มีคนเข้ามาเอ่อเป็นผู้ชายวัยกลางคนเหมือนกัน กับเป็นคิงข้าวหลามตัดอันนี้สองคนนี้ยังพอได้นะเอ่อในในไพ่ชุดเนี้ย เอ่อ รู้สึกว่าคนโสดจะ ขึ้นประเด็นค่อนข้างเยอะนิดนึงอ่าแต่ว่าคนที่มีครอบครัวแล้วก็ดูแล้วไม่เท่าไหร่ก็ยังไปได้ นะคะแค่ระวังเรื่องไม่กี่เรื่องทีนี้ห่วงคนโสดเพราะว่า ชาวลัคนาราศีพฤษภมันเนื้อหอมไง นะช่วงเนี้ย คือมีเสน่ห์เป็นพิเศษในเดือนมิถุนายนเนี้ยมีเสน่ห์แบบหยดเยิ้มอ่ะมีเสน่ห์มาก ก็ ทำให้คนที่เขาเห็นเนี่ยเอ่ออยากเข้ามาใกล้ชิดอะบางทีเราอาจจะมีแสงออร่าอะไร แปลกๆอะ เออมันทำให้ไปเตะตา คนหลายคน นะแล้วก็จะมีคนเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วก็จะทำให้เราแบบ หลงไปอ่ะ นะถ้า เนี่ยในไพ่นี้นะเอ่อขึ้น เศียรพระราหู อันนี้เศียรพระพรหม อันนี้เศียรปู่ชีวกนะฉะนั้น เอาคนโสดก่อน คนโสดให้ดูดีๆอ่า คนที่เข้ามาจีบถ้าเป็นเหมือนคิงข้าวหลามตัดเมื่อกี้นี้นะคะ บอกไว้เลยก็อยู่ห่างๆ เพราะว่าเขาจะทำให้เราเสียใจนะ เสียใจไม่พอเนี่ยดูสิได้ได้ปู่ชีวกอีกนี้ต้องไปนอน ตอมใจลงหมอลงยาหรือเปล่านะได้รักษาตัวคือเหมือนเหมือนลักษณะแบบ แบบเสียใจอ่ะบางทีเขาอาจจะหลอกเราก็ได้นะ หลอกเราแล้วก็เอ่อ อาจจะมีคำพูดที่ไม่ดีต่อกันด้วยในภายหลังนะถ้าเราไปตกล่องป่องชิ้นหรือว่า เอ่อไปเล่นกับเขาด้วยอาจจะมีปัญหาภายหลังอ่ะแล้วมีคำพูดที่ไม่ดีนะคะแต่ในไพ่เนี่ยเขามีวิธีแก้แล้วบอกว่าถ้าเกิดคนโสดเจอผู้ชายแบบนั้นน่ะ ก็หนีให้ไกลเหมือนที่อาจารย์บอกแล้วให้คุณถือศีล นะคะถือศีลแผ่เมตตาไปเลย นะคะถือศีลแผ่เมตตาแล้วก็ให้เขาไปเลยนะคะมันก็จะได้หมดเวร ซึ่งกันและกันแล้วเราก็จะได้เจอคนใหม่ในภายภาคหน้านะ อืมนะคะนะเออในวิธีแก้นิดเดียวคือเขาบอกว่าอย่าหลงไป อย่าหลงไปกับรูปรสกลิ่นเสียง นะบางคนเขาก็บอกว่า รูปรสกลิ่นเสียงมันมากระทบไง มันมากระทบเรามันมีผัสสะทั้งห้าเกิดขึ้นใช่ไหมเราก็จะหลงไปเพราะฉะนั้นทีเนี้ย คือให้พยายามถือศีลเยอะๆนะคะแล้วแผ่เมตตาให้เขาทีนี้ก็จะเบาหรือไปใส่บาตรก็ได้วิธีนี้เห็นผลล้านเปอร์เซ็นต์เห็นผลแน่นอนเลยนะยิ่งใครบวชนะสามวันเจ็ดวันให้คู่ให้คนที่เข้ามานะโอ้โหเห็นผลชัดเจนเลย อืมนะอ่าอันนี้เป็นห่วงคนโสดนะคะให้เลือกดีๆอ่าให้เลือกดีๆนะส่วนคนที่มีครอบครัวแล้ว ก็ อืม ให้ระวังคำพูดนิดนึงก็แล้วกันดูแล้วก็ ความรักของคนที่มีครอบครัวมีแฟนแล้วยังไปได้นะแต่ว่าดันมีเศียรพระราหูเกิดขึ้น นะแล้วอีกอย่างหนึ่งดาวอ่ะมีได้ตำแหน่งเป็นนิจด้วยนะคะเพราะฉะนั้น มันจะไม่เข้มแข็งเป็นนิจก็ตรงข้ามกับความเข้มแข็งใช่ไหมมันก็แบบอ่อนแอนิดนึงอะ มันไม่มั่นคงอ่ะมันไม่ใช่ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะมันตำแหน่งเป็นนิจมันก็นิดนึงอะนะมันก็อาจจะทำให้แบบว่าเอ่อชาวพฤษภเนี่ยแบบอ่อนแอหัวใจอ่อนแอเนี่ยบางทีอะถ้าเป็นคน คนโสดอาจจะหลงไปกับเขาไง นะคะแต่ถ้าคนที่แบบมีคู่แล้วอะช่วงนี้จิตใจอ่อนแออะไรต่ออะไรในหลายๆชอบนอยอะแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นก็คือเอาระวังนิดนึงนะเรานอยๆเราก็ไปสวดมนต์ไหว้พระซะจบ นั่งสมาธิซะเดี๋ยวมันก็หายจะได้ไม่ต้องมาเกิดปัญหาเหมือนที่มีเศียรพระราหูโผล่ขึ้นมานะคะนะก็ เอ่อฝากให้เอ่อเพื่อนๆทุกคนที่ดูผ่านคลิปนะคะฝากดูแลตัวเองด้วยนะคะ ฝากความคิดถึงผ่านคลิปนี้ไปแล้วก็ฝากความห่วงใยผ่านคลิปนี้ไปด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้มีโรคระบาดเยอะมากๆเลยนะคะกรุงเทพนนทบุรีอยู่ยากมากปทุมธานีก็อยู่ยากนะอยู่ยากหลายจังหวัดมากเลยนะคะ ก็ดูแลตัวเองดีๆค่ะกินร้อนช้อนกลางแล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์ตลอดเวลานะคะ ขอให้ทุกคนนะคะพ้นจากภัยโรคระบาดนะขอให้ทุกคนที่ดูคลิปอาจารย์นะคะ ขอให้ครูบาอาจารย์อ่ะช่วยปกปักรักษาคุ้มครองให้ทุกคนที่ดูคลิปเนี่ย ปลอดภัยนะคะอยู่รอดปลอดภัยจากโรคระบาดครั้งนี้นะคะอ่าแล้วก็ขอให้ความรักเนี่ยราบรื่นไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นอะไรขอให้เจอทางออกที่ง่ายที่สุดนะคะบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นนะ ยังไงอาจารย์ก็ขอฝากคลิปของอาจารย์ไว้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปเดือนหน้าค่ะขอบคุณค่ะ